1 สัปดาห์ หลังจากการเปิดบ้านผึ้งชันโรงขนเงิน สรุปเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบที่อยู่อาศัยน่าจะสมบูรณ์ครับ ผึ้งชันโรง เป็นผึ้งขนาดเล็กที่ไม่มีเหล็กใน สามารถที่จะเลี้ยงได้ง่ายไม่อันตราย เป็นแมลงตัวเล็ก ที่มีประโยชน์ยิ่งใหญ่ ธรรมชาติยั่งยืน ผึ้งชันโรงมีอายุเฉลี่ยประมาณ 6-7 เดือน รัศมีการหาอาหารเฉลี่ยประมาณ 300 เมตร ผมเลี้ยงเพื่อสังเกตความอุดมสมบูรณ์ ของสิ่งแวดล้อมรอบที่อยู่อาศัย ผึ้งนางพญา ออกมาตรวจสอบความพร้อมถ้วยไข่ เพื่อจะวางไข่ ผึ้งงานน้อมรับใช้นางพญาตามวรรณะผึ้ง
นางพญาแล้ว นางพญากำลังหย่อน
รังนี้ได้มาจากรังแยกขยายจากจังหวัดพัทลุง ผึ้งชันโรงขนเงินครับ เปิดรังดูเห็นนางพญาเป็นปลื้มทุกครั้ง 1 สัปดาห์หลังเปิดรัง พัฒนาการของรังดีมาก ชื่นชมเป็นพิเศษ รัศมี 300 เมตรรอบบ้านผม ผึ้งของผมอาหารก็น่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับ เลี้ยงง่ายไม่เป็นอันตราย เป็นผึ้งตัวเล็กที่ไม่มีเหล็กใน ผลพลอยได้ในการเลี้ยงผึ้งชันโรงขนเงิน ที่บ้านผมปลูกต้นไม้เยอะขึ้น และอยากจะลองปลูกต้นพริกดูครับ จากข้อมูลสรรพคุณของน้ำผึ้งขึ้นอยู่กับอาหาร เลยอยากจะปลูกต้นพริก ข้อมูลบอกว่าพริก จัดอยู่ในพืชสมุนไพร เลี้ยงแล้วก็ได้ความเพลิดเพลินครับ ได้ดู สังเกตการใช้ชีวิตของผึ้ง สามารถเปิดฝารังดูขั้นตอนการพัฒนารังและโครงสร้างรังได้ ผู้ที่สนใจเชิญศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมทดลองเลี้ยงผึ้งชันโรง แมลงตัวเล็กประโยชน์ยิ่งใหญ่ธรรมชาติยั่งยืน ครับ